ผู้เจ้าบอกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย สัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป พวกพราหมณ์อีกพวกหนึ่งบอกว่าญาติสาโลหิตเขาตายแล้วเนี่ยเขาก็ไปสวดอ้อนวอน สรรเสริญเดินเวียนรอบ ก็บอกว่า เดี๋ยวญาติเขาจะได้ไปสวรรค์ พราหมณ์อีกคนก็มาถามว่าผู้เจ้าเป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ยทำคนทั้งโลกให้ไปสวรรค์ได้หมดไหม แบบพราหมณ์พวกเนี้ย เจ้าก็เลยสอนพราหมณ์นั้นว่า ถ้าให้คนที่ตายนะ มันประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ต่อให้ใครไปสวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบคนคนนี้ก็ยังไปนรกอยู่ดี นะ พิธีกรรมตรงนั้นไม่ได้ช่วย แต่ถ้าคนที่ตายเนี่ยประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ใครจะไปสาปแช่งยังไงเขาก็ตามคนคนนี้ก็ยังไปสวรรค์อยู่ดี ไม่ได้เป็นไปตามการกระทำของคนอื่น ดังนั้นพระเจ้าก็บอกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ยังยืนยันเหมือนเดิม นะ ดังนั้นให้เรา ทราบเรื่องนี้ให้ตรงตามที่พระเจ้าบอก เราจะแก้ไขปัญหาถูกจุด นะ ดังนั้นถ้าเราอยากเจริญในชีวิตปุ๊บพระเจ้าให้กลับมา กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ถูกต้อง และถ้าโยมอยากได้กรรมนั้นส่งผลเร็วในทันที เร็วที่สุด พระเจ้าบอกสมาธิ8ระดับ ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานอากาสาวิญญาอากินเนวสัญญา โยมเอาความเพียรมานั่งสมาธิดีกว่า และตั้งจิตอธิษฐานตอนที่ได้สมาธิ นะ กรรมนั้นจะส่งผลในทันที